มีโอกาสได้มาร่วมกับทางโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International นะครับก็จัดงาน Healthtopia นะครับผมเป็นงานแฟร์สุขภาพมหกรรมคนรักสุขภาพก็มี เรื่องราวดีๆครับผมเกี่ยวกับคนที่สนใจในการที่จะดูแลสุขภาพในปีนี้และปีต่อไปนะครับผมอย่างแน่นอนก็ใครที่สะดวกนะครับผมก็เรียนเชิญมาได้ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับผมมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้ากันยายนนี้นะครับ
เราเป็นไงบ้างร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
โอเคครับ พร้อมครับตอนนี้ก็ กายภาพไปเรื่อยๆครับเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้แบบให้มัน maintain ความยืดหยุ่นไปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าถามว่าใช้งานก็เริ่มใช้งานได้ปกติแล้วแต่คือสิ่งหนึ่งที่คุณหมอเตือนก็คืออย่าไปกระแทกอะไรแรงๆอย่างเช่นไปชกมวยหรือว่าไปเอ่อเล่นอะไรที่มันแบบเป็นอันตรายที่มันเป็นการกระแทกอย่างรุนแรงหรือว่าการเหวี่ยงการฟาดอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มันเกิดการ ร้าวขึ้นมาอีกก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็เดี๋ยวเริ่มซ้อมแล้วเดือนนี้ครับ
อย่างใน part ของการออกกำลังกายที่เราชอบออกมันมันได้แค่ไหนวันนี้
เอ่อตอนนี้ weightlifting ได้ปกติครับแต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้ให้หยุดต่อยมวยปีหนึ่ง นะครับผมจริงๆก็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 เห็นด้วยแหละครับเพราะมันมันจริงๆก็ เรายังต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบละครเวทีตั้งตั้งสามเดือนเต็มๆอะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็คงอยู่นิ่งๆทำทุกอย่างให้มันให้มันให้มันแบบเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วก็ให้ ให้ให้พร้อมจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยกลับไปใช้ชีวิตด้วยแบบไลฟ์สไตล์แบบเดิมที่เราแบบบ้าระห่ำกับการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
ฝืนตัวเองไหมครับพี่แบร์เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราทำมาตลอดเลย
มันไม่ฝืนหรอกครับแต่ว่ามันก็มีวิธีอื่นที่เราจะได้แบบออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ อีกอย่างตอนนี้ก็ก็งานก็ค่อนข้างค่อนข้างเริ่มเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็คงไม่ค่อยได้มีเวลาไปแบบ เล่นกีฬาอะไรมากสักเท่าไหร่
ตอนนี้เห็นว่าเริ่มซ้อมแล้วใช่ไหมคะซ้อมในส่วนไหนบ้างคะที่
ใช่ ตอนนี้ก็จะเป็น part ของการเริ่มกลับไปไป sound check ไป warm เสียงไปร้องเพลงก่อนนะครับผมแล้วก็ประมาณสัก
อืม
ปลายเดือนกันยาก็คงจะเข้าไปในเรื่องของ part ของการการแสดง
อืม
ประมาณนั้นเพราะเดือนตุลาก็มีเวลาแค่ประมาณสามอาทิตย์
อืม อืม
แต่จริงๆแล้ว บางทีอาบน้ำอยู่ทำอะไรอยู่เพลงกับ
ก็ warm ไปเรื่อย
ภาพในหัวมันยังวนเวียนอยู่อะไรเงี้ยครับมันมันก็มันไม่ได้ออกไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันมันก็เป็นเรื่องดีนะจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเราก็ยังหล่อเลี้ยงตัวละคร ชารีฟไว้กับตัวเราตลอดเวลา
ๆอืมแต่อย่างเรื่องร้องเพลงแต่ว่าอย่างเรื่องหุ่นเนี่ยเพราะว่ามันก็จะต้อง
ไม่ยอมครับหุ่นยังไงก็ต้องเอากลับมาให้ได้
เออเออ เออมันมันมันจะแบบเห็นชัดยิ่งกว่าครั้งที่แล้วป่ะหรือว่า
ผมก็ทำให้ดีที่สุดแหละครับก็ แต่ผมผมเชื่อว่า ทีมพี่พี่อองซอมกับนักแสดงทุกคนก็คงจะไม่ยอมผมเช่นกัน
เออ
ก็เลยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้องแบบเออแบบขยันออกกำลังกายนะอะไรเงี้ยแค่ซิทอัพอยู่ที่บ้านหรืออะไรเงี้ยก็เรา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 ก็ต้องทำอะไรเงี้ยครับจะ ปล่อยตัวเองก็ไม่ได้เพราะว่ามาตรฐานเราต้องเท่าเดิมให้ได้
อย่างด้วยเวลามันเหลือเดือนกว่าๆใช่ไหมเกือบสองเดือน
ครับ
เตรียมตัวขนาดไหนการฟิตหุ่นที่มันจะต้องแบบว่าจริงจังให้มันดู
จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยไปกว่าตอน ตอนที่โชว์แต่แค่ว่า ไม่ลีนเท่าตอนนั้นเฉยๆตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่แบบ ก็กินปกติแล้วก็ออกกำลังกายปกติ แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราเล่นละครเวทีมันค่อนข้างจะ กินไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่อาจจะกินเที่ยงแล้วก็กินอีกทีตอน สี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นประมาณนั้นอืมแล้วก็
อืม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  อืม แต่ก่อนหน้านี้มันคือชาลีจะตัวเข้าขยายขยายแต่ตอนนี้เหมือนณเดชน์ลีนลงมา
ครับ เอาเหรอ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมตัวใหญ่ขึ้นนะ
หรอไม่เห็นตรงนั้นเลย
จริง อ๋อเหรอ แบบรู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวตัวใหญ่ขึ้นกว่าตอนเป็นชาลีฟ
เออ เออ
ความความคิดส่วนตัวนะครับเพราะตอนนั้นน้ำหนักแค่ประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามตอนนี้เจ็ดสิบห้า
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าได้เห็นซิกแพคแน่นอน
เห็นแน่นอนครับต้องต้องเห็นแน่นอน <laughs> จำเป็นต้องเห็นอยู่แล้ว
เพราะมันมีอยู่ในซีน
ใช่เพราะมันเพราะมันอยู่ในซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออไม่มีความกังวลอะไรกับการกลับมาครั้งนี้ไหมสามสิบกว่ารอบ
เอ่อ ไม่มีครับผมรู้สึกว่า เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราต้องทำ ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่คือจริงๆรู้สึกว่าอยากทำให้มันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำมันมันจะมีแรงจูงใจตรงนี้ของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อผมเชื่อว่ามันมันไม่ได้มีความกดดันอะไรเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันมีแต่ความกระหายที่อยากจะทำแล้วตอนนี้ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้คนดูเสียเวลามานานแล้ว
กลับไป อ่ะ
ตอนนี้เราต้องกลับมาทำให้คนรู้สึกว่า สองสามเดือนที่ผ่านไปคือแบบเออเขาเขาก็คงจะรู้สึกว่าคุ้มค่าการรอคอยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออจริงๆเราอยากจะฝากบอกคนที่เขามีบัตรเจ้ากรรมไว้อยู่ว่าจะรอดูยังไงบ้าง
ครับ กำไว้แล้วก็เอ่อเอาไปให้น้องๆที่รับตั๋วด้านหน้านะครับอย่ามาปาใส่ผม <laughs> อ่าเอ่อจริงๆก็เอ่ออยากฝากถึงทุกคนครับผมเอ่อมาร่วมสนุกเดินทางไปกับพวกเรานะครับผมเอ่อกับฟ้าจรดทราย
เออ
The Musical ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับผมเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็เรามีการเพิ่มรอบด้วยสำหรับใครที่นะครับผมไม่สามารถที่จะไปในวันที่ทาง รัชดาลัยเธียเตอร์เปลี่ยนตั๋วให้ก็สามารถที่จะเลื่อนไปในเวลาที่เรากำหนดได้
อ่ะ
ซึ่ง range ค่อนข้างกว้างมากๆครับ
อันนี้คือเพิ่มรอบจากเดิมเหรอ
เพิ่มรอบจากเดิมครับเพิ่ม
เพราะครั้งที่แล้วมันสามสิบกว่ารอบที่เลื่อนออกมา
ใช่ครับทีนี้ก็เพิ่มเพิ่มอีกมาค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่
อ่าก็คือถ้าใครจะกดทัน
ก็
มันโซเอาไปแล้ว
ไม่แน่ใจเรื่องผมว่าน่าจะยังไม่ไม่ได้โซเอาครับผมเพราะว่ามีการเพิ่มรอบมาแล้วก็หลายๆท่านอาจจะติดไปต่างประเทศอะไรก็เพราะว่าทีนี้ทางผู้ใหญ่ก็เลยเล็งเห็นว่าให้มีการเพิ่มรอบด้วยเพื่อที่คนอื่นจะได้มีมีช่องทางในการมาใหม่
อืมแสดงว่าอยากให้แบบว่าใครที่ยังกดไม่ทันและอยากดูจริงๆเพราะว่ารอบแรกมันโซเอาแบบเร็วมาก
เออใช่ครับจริงๆโซเอาไปแล้วแต่ว่ารอบนี้เราเพิ่มเพิ่มตั๋วเพราะว่าเอ่อเราจะได้ให้คนที่ไม่ได้ดูมาได้มาดูใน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 ครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วแต่ดีใจไหมหลายคนรู้สึกว่าอยากดูมาก
เอ่อดีใจมากๆคือ มันก็เป็นอีก หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไม่ทำให้ทุกอย่างมันแบบ ทุกโชว์มันทุกๆวันทุกโชว์มันจะต้องดี ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับ เอ่อเพื่อที่จะให้คนดูในทุกๆรอบรู้สึกว่าได้รับ ความเต็มที่ความเต็มใจจากพวกเราทุกคนให้เสมออะไรเงี้ยครับ